นี่คือพืชตระกูลถั่ว นี่ก็พืชตระกูลถั่ว ต้นนี้ก็พืชตระกูลถั่ว ต้นนี้ก็พืชตระกูลถั่ว ไม่เห็นมีถั่วเลย และนี่ก็พืชตระกูลถั่วค่ะ พืชตระกูลถั่วนะคะ เป็นได้ทั้งพืชล้มลุก ไม้พุ่ม ไม้เลื้อย รวมถึงไม้ยืนต้น ไม้ป่า ไม้เศรษฐกิจที่เราปลูกกันด้วยค่ะ ไม้ยืนต้นตระกูลถั่วแบบนี้นะคะ มีความสำคัญอย่างมากกับระบบนิเวศค่ะ เพราะว่าพืชตระกูลถั่วกลุ่มนี้นะคะ มีปมรากที่สามารถตรึงไนโตรเจนได้มากจากอากาศค่ะ ทำให้เติบโตได้ดีในพืชอื่น ๆ ที่เป็นสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกันค่ะ เป็นพืชตระกูลถั่วยังไม่พอ ด้วยความที่เขาเป็นไม้ยืนต้น รากเขาเนี่ยจะฝังลึกลงไปที่ดินชั้นล่าง สามารถดูดแร่ธาตุสารอาหาร กลับขึ้นมายังหน้าดินทำให้เวลาดินที่เสียๆแล้วปลูกไม้ยืนต้นตระกูลถั่ว สามารถบำรุงดินฟื้นฟูสภาพดินได้ด้วยค่ะ แล้วตั้งแต่ปลูกไม้ยืนต้นตระกูลถั่วและทุกๆชนิดนะคะ ในที่นาจากที่แห้งแล้ง เป็นแบบนี้แล้วค่ะทุกคน เขียว ทั้งที่นาก็เขียว คันนานั้นก็เขียว คันนานี้ยิ่งเขียวค่ะทุกคน แล้วก็ปลูกอะไรก็โตดีงามมากขึ้น แม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็ก ๆ น้อยๆ ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงแต่เป็นอะไรที่ยั่งยืนแน่นอนค่ะ ดินดีขึ้นจริงๆ และไม้ยืนต้นตระกูลถั่วก็ยังมีอีกหลายชนิดมากๆค่ะ เช่น สตอกระพี้นางนวล ต้นพฤกษ์ต้นอาราง ต้นฉนวน มะค่าแต้ มะขาม กระพี้เขาควาย ต้นคาง กระเจาะเกล็ดแดง กระถินนรงค์ต้นสาทรทองหลาง แล้วก็อีกหลาย ๆ ต้นเลยค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ มีปลูกพืชหรือไม้ยืนต้นตระกูลถั่วไว้บ้างหรือเปล่า มาแชร์ความเห็นเกี่ยวกับไม้ตระกูลถั่วกันเพิ่มเติมได้นะคะ ปลูกต้นไม้กันเยอะ ๆ นะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ